แ่ไฟมันยังบวชคือมูนี่ไงคือมันบวชไฟแสงอาทิตย์นี่มันต้องแดดเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันแดดเนาะไฟมันเข่าหลายมันกะนั้นมันกะใส่นั้นเบิดเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันบวได้แดดมันกะมันกะบิดไว้เนาะมันนี่มันนี่แบบมันมีแดดใช่ไหมเนี่เนาะห่ากันเอาอยู่เอาไปแตะเรทเ้ยเนาะแากเดทไปแล้ววะจังอือไปบิดติเพื่อว่าได้เนาะไม่วานี่กะเพื่อว่าจึงมัน ว่าเจ้าวันนั่นอยบ่เจ้าวันเปิดไปคืนได้บ่มาดเดี๋ยวจะมนใบวันจา้เอาไว้เอเทิงเอไว้มองข้งได้านพระนี่นเม่นเอ้มเม่นข่างค้างบันเนาะเจอคือใครได้บ่เสียนอนใหม่จน เน่ก่อน,อนบ่าวเจ้าบ่ได้เสื่อทา,ามนําใส่พุ่เออนี่บ่นําใสเสบายดีเด้อสาบายดีพ e ่อแม่พี่น้อง c เบิดสุขสู่คนพี่น้องน้อว,ว่าสิเป็นพี่น้องังลาวเนาะ ทางฝั่งไทยทางฝั่งทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซองบ่าวซารีซาเนลอีกแล้วพี่น้องเนาะกันมาพบพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่เมื่อนี้ก็มาเศร้าๆแน่หน่อพี่น้องเามาอ่าอยู่ที่หน้าบ้านเทอนซานองอ่าไอซิงหรือบาวซิงเนาะพี่น้องเหรอเมื่อวานนี้ทางบาซารีก็มีอ่าผาตังเนาะพี่น้องเนาะเป็นผาตังเนาะมาคุมทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าเมื่อวานนี้มัน อ่าพ uh, no er ื ites, ้นน้อยเนาะพี 2, ่น้องเนาะพื 2, ú, <normal> ้นน้อยแล้วม <normal> ันพระฝนตกแล้วมันพระมันเปียกเนาะพี่น้องเนาะย่านว่าทางทาเครื่องคองเนาะอ่าเครื่องคองอ่าบ่สเพิ่นเปียกเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้ซื้ออ่าผังใหม่เนาะกะ4.6มื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ซื้อมากัพี่น้องเนาะอ่าตัวสเพิ่นก็ตากอ่ดดไว้พี่น้องเนาะ่นราเซเนาะเดี๋ยวสเข้าไป อ่าถามเบิ่งเนาะว่าทางบอสิเพิ่นอ่าเห็นแจ้งบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเมื่อวานนี้ทางวัสดีได้อ่ามอบอ่าเสงสว่างเนาะให้กับ่าสิงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นส่วนอ้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอ้ยก็ยังอายคือเก่าพี่น้องนสดก็ยังทนเาเนาะอ่าีอ่า

biết chữa may này. Cái, đồ, pài luôn, luôn pài vào này nó, rèn đồ may ra, may cái <laughs> bông guốc này, vải cái rốt, vải luôn, lụn vải bát thớt ôi, ô, làm cả đấy, ừ. nó như là, ừ. à, điền vào khu của may quá, là nó, vải đây nó, xây phải, mình làm mình Nào, cái ừ. à, non là cái, kịp cũ kịp loại nó, mình à. ừ. ừ. là, bên nó. à, đây, nói là, cài vai đây, à, và khi nó là, Quay vậy nó câu nó, bỏ đây nhạc bỏ vừa nắng bỏ nhạc bỏ vừa nắng <laughs> à? <bớt>. <laughs> <Phai bớt> bỏ vừa nắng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  bỏ vừa bỏ vừa nắng bỏ vừa bỏ vừa nắng bỏ vừa nắng bỏ vừa nắng bỏ bỏ vừa nắng mua này, nắng bỏ vừa nắng bỏ vừa nắng bỏ vừa nó ถ้าว่าถ้าว่ามันโมเลเดตมันกะมันกะเบิดไวเนาะอมันนี่มันนี่แบบโมเลเดตใช่ไหมนี่เนาะหากันเอาอยู่เอาไปตากแตะเลยเนาะตากเลยไปแล้วอ่ะจ้ะไปเบิดตจ้ะไเบิ้ลพื่อว่าได้เนาะอ่นเมื่อวานนี้กับมันว่าเจ้าวันนั้นจิบ่เจ้าวันเปิดไปเคืนได้บะอ่าวันเปิดอะ บ่ได้เปิดบันคืนบ่เปิดบ่ได้เปิดคือคัุ่่งเล่นบ่เออดว่าหาตองคือคที่หมูนจ้ะเแเราเปิดบเป็นบยากจะเปิดบเป็นจ้ะฮะเป็นยูตวันมูงบ่จะจะกอยู่วัน่มุนเออต่วันมันุงเล่นบ่แรกๆหุงบ่ แล้วมันกับมอญก็เกี่ยวอ่ะอ๋อแสดงว่าไพ่มันเบิดเนาะเนียนไหมเพราะว่าเอาไพ่ไม่ยังบอกว่าในเข่าเนีมันต้องสากไว้นั่นก่อนเนียนเพราะว่าวเนี่กะมันครื่องแคือผลเนาะสากหน้าเดียวนึงพี่ดำเห็นเนาะมืดขึ้นเนียนแต่ว่ามึอนีงเดือดมันมืดๆได้กะสากเต็มอยู่กะโอเคเลยนะมือนี่จะได้เนาะเนียนอ๋อ ล<ป>ลอลไรขงเรีบระะ้ยไปแถวๆนี่แหละว่ะะะเสีย่มัน,มนปลาดิบปลาไงโดยเสียใบกอกาลนตัวโบไดมีอันเนี้ยอันเด็กันเสียมันมาน่บ่ว่เมียุ่งหากันมันอันเดียวตุ้มอันเดียวๆๆย

วันนี้จะพากันมากออกเนาะว่าใอยว่าอันนี้นี่มากออกชาแเลยเพรันตัดบักออกนี่ยตัดออกแหลมนเะเพราะว่ามันวางเตียงไล่ชามัานไหนนี่เขาวางทายนี่ทายเงาเขากล่วางเครื่องเครื่องเครื่องไปเลยเนาะเอากุเอาคู่ใหม่นี่ก็ออกไปเนาะคู่ใหม่นี่ก็นอาบอกกุู่ใหม่นะบอกบ่นี่อาแต่ตัวนี้ออกนี่อาแต่ตัวนี้ออกเลยน้องเด้อบ่กอ้ไรกันยนาะเพราะมันมันบ่มันบ่เข่าจังว่ากับตัวนี้เนี่ยนะเอาตรงเอาวาง เครื่องไว้เนาะไปนั่นเนาะไปน่นเนาะหลายไบายนี่เขาก็เอาตะล่ำออกมาเลยวางเครื่องไว้นี่เขาก็กางเต้นนอนอยู่หันหน่ะาชัดเจนไหมโดยโดยโดยพี่ไพนีขับมาหาเมื่อไงอ่าวีผู้เดียวผู้เดียวมียังว่ากับว่ารดน้องเรเป็นยังแบบว่ากับแบบกันเองรดน้ําเราต้องเก่งเราต้องนั่นญาติรด้อ ยคุยกันแบบคือเขากันเองเนี่ยโบต้องนะไม่ต้งเพราะว่าวมาทานมันก็ว่าเป็นดีใจกับโบยิ้มอ่าบบดีใจกับโบยิ้มเพราะน้อยๆเป็นเป็นได้ดีดีใจกับโบยิ้มว่าชนะเมนบ่ต้องบ่ต้องเกรงใจโบนั่ก็ได้เพราะว่าบ่ต้องญาตินะอ่าเพราะว่าหน้าตาเขาก็มันโหดอสิเดียนะ ơi nó hoa giọt tăng hoa xin gòn về nào người đâu, vừa <laughs> lao chỉ nhìm nó, lo, lo, lo lò nhìm mông đứa oh, hả, oh. <laughs> đây, chắc nhìm nhìm bố, ở... bố khơi nhìm chắc thưa, Nhì đấy, bố lò mông nữa hả, thì chơi nhìm như nhìm như vua, bố khơi nhìm chưa thưa nào bạn, mày đấy cái gì cơ, nhà mình không mì không chút không biết qua cái này, nào, hả, nó không mà ว่าสิหากินตอนแรกทีเดียวจังซี่อ๋อมีซีเพิ่นว่าให้กินข้าวกินน้ํานี่เด้อว่าซั่นอ่าเพิ่นในคอมเมนต์มาบอกเนาะอ่ากินข้าวมื้อละเทื่อนี่มันอ่ามันสิมื้อเทื่อมันสิกับข้าวอ่าหยังอ่าเพราะว่ากระเพาะยเวลาเป็นกระเพาะนะพี่น้องเนาะกินมื้อละเทื่อี่ก็ว่าให้กินอ่า3เทื่อเนาะเพราะว่ายเป็นกระเพาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากินข้าวมื้อละเทื่อยบเทื่อยเป็นกระเพาะก็ยังได้ เนาะอีฟซีเพิ่อนก็เป็นห่วงนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งทั้งไอ้ทั้งบอสิงเนาะว่เคยกินเนาะเคยกินแต่ตอนมื่อฤดูอ่อสิเนาะเออว่าไงกะมันมันลื่นเด้อน้าพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวมื้อนี้กับสีพาอันนี้ให้บอสิงมาั่งเนาะมาผ้าพันต่อเนี่ออกบาทนี่ต่อเนี่ยออกอากาสีพากันก้นออกไม่ก้นจัดเจียงไหมเนาะเจียงเตียงนั่งนะกะสีพากัน ี่นะพี่น้องเนาะเปลี่ยนนี่ใหม่มื้อนี้เนาะพอดีว่านี่ก็ฝนตกเนาะฝนตกแล้วมันหัวพี่น้องเนาะก็เมื่อวานนี่ก็ทันแล้วล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดกระทัหพี่น้องเนาะกระทัหันเพราะว่าฝนตกก็ากันดึงปุ๊บๆๆเลยนะเพราะว่าการสุได้ส่วนฝนเนาะะมื้อนี้ก็ได้มีาตังมาืนนึงเนาะพี่น้องเนาะมงให้ใหม่ แต่สิพากันเปื้อสถานที่ก่อนบาทนี่เนาะอพอดีได้ว่าเสือนี่อืเป็นได้มากจิบบมากเลยเนาะดีใจเนาะสูงสูงมาเลยนี่เนาะถามน้ำนะบ่ถามบนเศ้านี่บ่ถามอยู่น้ำานองน่บ่เดิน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 นึ่งเขาหนึ่งน้เดี เออ่ออน้อย่า,จา,าอองาจ้าตัดออกนี่เลียมาซีงมานน้เฮ้ย้าจ้าตัดออกรถนี่ <c oughs> มดัดนี่เกศี่เกสีอย่างง้ตากันใน้าตัดออกรถอ,อันนี้เขาต้องได้ออกไมน้นอกว่าเสีน พออาีเอาอันนี้ออกก่อนพี่น้องเนาะอันตัวเก้าสันมือว่านีุ่าด้มือว่านี่พอได้แห้งะเนาะยังอาชีไม่เลยเดียไมเพามันหน้ามงเน่หน้ามันน้ามันหงงเนาะมองตองมีอันไม่นีเนาเนาะว่าเสียเนาะตัดตัดไม่นี่มันเลยนี่มันก็มัดด้วยเฮ้ย พราะมื้อนี้ก็ยังสิตกอีกได้ผลมื้อนี้แต่เฮาบ่ซ่อมแซมแปลงใม่นี่ยุคนีบ่อูอีกแม่นเนาะปาันพอหน้ามันมันโหกมันขังอยู่ในเทิงนี่พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่างมันกโจดได้เนาะโน้ากวกอยู่เดี๋ยวสิพากันอ่าพาไปเฮ็ดมเฮ็ดมยัมอีกนีอ่างนึงเนาะโ เห็ดเห็ดเปืออ่นนาเหดสันนึ่งหนึ่น่เนาะเป็ดกเกระเทิบนะที่ว่ามันซำกันเด้สูงคนมัดเอาไ้บจงาหมดเลยเพราะมัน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 ลอยไ่ต้องลอยไหมพี่ไหนเมนไอ้มันต้นกลางต้นเนาะเอาม่ดไหมนี่แต่ผ้าบเจมันตงพลยี่มต้องกาศไม่ดีมันต้องกายุ่ง่าเราเลย เก็บเอาอนพอแต่ให้กระปุกกันเด้อเห็นว่าไม่ได้ไหมมาได้ม่ได้ไม่ได้ห่าให้ผมฟันพอว่านี่ฮิดพวกได้ชุนผลโชคาาภนะเฮ็ดจั่วฟ้าขอว่วเราตะตอบเลยเด้อ

เราเขาก็เร่งเร่งความให้ยู่เนาะพี่น้องเนาะอยากให้มีทั้งอ่าบางสิ่งบนด้มีที่เป็นของเจ้าของอยู่เนาะพี่น้องเลยพราะมัอนี่กระตุกมือนี่เนาะเออพี่น้องเนาะมืดมาได้ไเนาะขนาดตอนเศร้าได้หนี่เนาะเจอีกนนะอืมไัเโดย chú hoặc mà em hùng đi ăn à, càng có đấy mà xe đấy hổ bây giờ nằm phụ nghe <laughs> oh, xin là tắt ba này ping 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 nhiều bố hảo đấy bà thèn ตองหินมาพมน,นแมนตองม่หินมาพลตอลม่รอยเนเดือมยุเหมือน,นเดือ,อมอแต่ว่าภูเขานะ,าะเดอดนะแต่ว่าแามนยุกับเขาแต่ว่านี่แบบเจ้าบริพุนในาบริพุนแมนีห้เอาไว้เป็นบอ่ออกแล้วไปยังวะเซ่ เอาไว้ไหมยู่งเนาะเอาไว้ไหว้ไว้ขันนะย่านนั้นย่านนั้นปักเขาเองนะเพ็รแทงไหม่จะอยู่เนาะแมนตกแต่งไหมก่อนพอเราก็มีกันหนุกเบากว่านาะมีวะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ก็มีกันนะเนาะ พอเอ้ยทิโอ้นกกาเอาเนาะนกกาเอาเอออันนี้ไว้บ่อไงบ่ไงอ๋อไปยังวันบรเสียนผ่าอันนี้นะผ่าอันนี้นะเราก็ไว้แข่งวัแล้วนอนมันกับโรควันไหนเนาะเอาเดี๋ยวเราจะปูปูไม้มันนั่นดิม้วนไว้ก็ได้เนาะมเวนม้วนไว้ม้วนไว้ก่อน ta động nguồn mấy con đấy. <laughs> <một cái gì? cười> thì, ý đây. Eh, hãy mọi đi học. Mày kêu hả mày cứ xùm mày kêu đi vô đây เรื่นอนเล่เนาะโอเคออกได้บาทไหมทนผมเราเรงเร่เดินอตัว เด้วเเด้อเด้อเด้อโอ้โอ้หน้าอเด้ออ่าำเยนเด้อโอ้เนาะเแกงเ้บาลาสิงมาแกงเลยาสิงคผ่านเนี่ย จาเกะแล้วว่าส่วนนั้นไม่แต่เดี๋ยวนะฮะวาเลยบอเอ็นนี้ยังบอลนะอันนี้จะบอนกอเกว่านี่ขกอเกว่าได้นี่จโจดยาบ ม้วนอองก้อนบันกะเจงไหมก่อนนี่เราเนาะเพราะว่าอ่ามันอังมันแข็งข้างในทั้งกลางถ้ามีหม่มโกงไม้ใหญ่นนเนาะคักกร้อนก็เสียนห่มทึบลงมาเลยเนาะสัตว์ใก,การเลยยอดเหดนือน,นะเนาะ ฝนตกเนาะเป็นง,งาไม่งาไม่มาดึงเลยเ <c oughs> ดี๋ยวจะม้นใบันได้จะพับไดเอาไว้เอาไว้เอเครงเอาไว,ไว,ไว,ไว้มองขางด้นผ้าอย่งนเะมนเอมเนข้างคางบันเนาะเจอือไได้กวนะ่าเสียนใหมน่น Mình này con à, này xa làm sai bây ừ, này vợ, làm sai về, cái gì cứ vợ ta giờ chạy thẳng cái này, mi nãy lăng buông, nó, ừ. làm, đặt là tạc ma tháng là nòng naim, bố đấy bây nòng nòng hả, thấy, vợ xem, phải ấy giờ tháng bốn đấy, mẹ hey. đan, này, này vợ จกจะขึ้น well, ทึ้งเหรอสิเขาไปในเดี๋ยวจะกระสุกมาข้างนอกเออเอ็ดเออต้องเอานี่มันออกเสียเนาะเอาไม้นี่มากาดกาดอยู่ทางทางทางในเนาะไม้ตัวนี้ได้่นาะตัวนี้มันออกนอกเด้เพราะมันมันเป็นอยังดอกบานีนน้ำมันอยู่อยู่แบบไดก็ได้นะ เห็นบ่มีแต่เอาเนี่ยเอาไม้มาเอาทอดมาเสริมซะอีกก็ได้ฮะโบ้กันก็ได้แล้มันแข็งกันอีกนะมันจะประโยชน์ดินี่เนาะทอดเติมเนาะมัดมัดเติมสิเนาะพ่อเสียนเออนี่นไหพี่น้องเนาะเสริมเพื่อความมันคงแข่งแก่งกนะพี่น้องเนาะให้มันแข็งแห้งัคหน่อยนึงถ้บนีไม่ถึงพันนี่ออกเลยอพันออกเลยพันจาดินได้จ้ะ

มือหินวนเนาะดูมันมันโกเข่าเลยขนาดไม่อ่อนได้เนาะกกข้อว่าเมนูกกข้อบวกเมนูยังไมวันนี้ก็หันหันเตียงนี่เป็น ไปยนงร้ายนั่นบัดน,นี้เนาะก็มีเครื่องไม่กออไม่เตียงตัวนี้บัดนี้พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> ตัวนั้นก็นมีหม,มองอยู่มองเช้ามองนอนแฮมปินนกระเบียบก็เก่านะพี่น้องเลยเจวะเจมการน้ำบอ <c oughs> ่อนะ bạn xèn phan nước ngay đây, hắt, hắt lên, ô, ô, bờ sè heng nó, bờ nó, nhòng cái đấy, chụp việc cả khay gì đấy, ừ. nhòng thang này muốn bỏ này, muốn cầm bờ thử đó, bà. Nhỏ hết việc, cái <laughs> บ่ย่องห้น้องไข่แน่บ่แนวไข่แน่บ่บ่ย่องเฮ็ดเวก็คือบ่มึงมีแฮงแล้วเนาะอื

เจ้าเอาก่อนเออเจ้ากระชุกเข้าบาดโอ้ดีเด้อเนาะโอ้คักปลายังบาดนี่เว้าอยู่นะโอ้บ่แซ่นี่นเื่องนี่เนาะบ่แซ่นี่เไนําซื้อว่านี่เนาะเจ้าเฮ็ดแล้วแต่หึงแล้วนี่เ้าอยู่นะยวงบ่มือบ่แซ่อยู่เนาะ มันยังต่ำอยู่พี่น้องนะเพราาะว่ดินมันบ่ผสมกัน,นเ,เดี๋ยวทีมาปรุงหม่อแเ้าก็ไว้เครื่องไว้คองถ้าแค่เขาเอาเขาก็บกาตัวนั้นนี่พอเสียมาขัางขังทั้งนี้ไว้ดิยันดาพ่นห้องห้อง,องห้องพุ่นบ่ประสิงห้องพุ่นห้องพุ่น พอดีในกระห้องเบื้องนเริมว้มันก็ล้มดแล้วมันก็ลหนะมันยงน้่ย้ขาห้ามนเหมือนห้องข้างหน้าเหเน่ย่อเหนบ่ยนะพ่เหนี่แมน้นั่นี่พอกลาวว่า ที่ว่ามันพอออกมาน้องได้ก็ได้ออกมาแต่ขาเร็วคอยสิบ้าเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวจีบผ่ามาสิด้วยเดี๋ยวเฮ็ดโดยโดยอ๋พี่น้องเลยรอติดตามน้ำกันได้พี่น้องเด้เนาะบาทนี้เอ๋อทางวาเซดีก็เได้ก็เจ้าคิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามทั้งวาเซนพี่น้องเลยบาทหนึ่งโดยเนาะเอ๋อสบายดีเด้อเนาะวาเซนสบายดีโดยโดยเนาะสบายดีได้เสิ่งเด้อเนาะโดยรอติดตามน้ำกันพี่น้องเนาะ ล่ารุ่นน้ากันว <Tu alien noise> ่าทั <g liberals> <t> ้งบอดสตี้กับบอดเซนมันีจว่าสีเฮ็ดอยังแน่มันนี่เนาะหอยทั้งบอสซีพี่น้องเนาะอ๋อเถอะพี่น้องเนาะมันนี่เนาะทางบอดสตี้ก็ได้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วเนาะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพวกพี่น้องเอฟซีเบิ้ลผู้สูคนเนาะคำว่าคำจาใดเนาะพี่น้องเนาะทางบอดสตี้เนาะบ่าวบมนันทูเนาะต้องการขอโทษขออภัยพวกพี่น้องเอฟซีเบิ้ลทุกทุกท่านเนาะสารับคลิปนี้ดำลาไปแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อนาะเป็นกําลังใจให้เบาสวัสดีแน่เด้อพี่น้องเด้เนาะเอ้าพี่น้องเนาะว่ากมันสิยสิยาวเนาะอ้าวลําลาไปแล้วเนาะกับคําว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ